ผู้ที่มีจิตแก่กล้าและพลังจิตสูง ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่พระป่าสายปฏิบัติหรือพระธุดงค์เท่านั้น ที่ฝึกจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นหลักมากกว่าจะไปเคร่งศึกษาพระธรรมในพระคัมภีร์ เหมือนกับพระสงฆ์ตามวัดในตัวเมืองทั่วๆไป กับฆราวาสก็อาจจะมีบ้างที่ชอบปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนา จนจิตมีพลังสมาธิสูงก็มีอยู่หลายคน ไม่รวมผู้ที่ฝึกจิตด้วยตำราคาถาอาคมที่มีอยู่ทั่วๆไป นั่นอาจจะไม่ได้เข้มขลังเท่ากับจิตของผู้ที่ปฏิบัติธรรมมากนัก คนพวกนั้นก็เลยไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพระสายปฏิบัติ ยังไงเสียก็คงจะสู้จิตที่ปฏิบัติมาอย่างลุ่มลึกไม่ได้อยู่ดี สำหรับพระป่าที่ปฏิบัติจนได้อภิญญา และจิตหลงติดอยู่ภายในรูปอภิญญาไม่ไปไหนเลยก็มีเช่นเดียวกัน หลวงพ่อสุนเป็นพระสายเดียวกันกับพระอาจารย์ล้อม หลังจากที่ได้รับการสั่งสอนแนะนำไปจากหลวงพ่อพระอาจารย์เดียวกัน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ก็ได้แยกย้ายกันออกไปปฏิบัติอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่ที่ยังเป็นพระหนุ่มตามความชอบของตนเอง ก็คือการออกธุดงควัตรไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่อยู่ในภูมิภาคไหนของประเทศตามที่สายพระป่าปฏิบัติต่อๆกันมา หรือแม้แต่เลยข้ามฝั่งข้ามประเทศก็ไปกันมาหมดแล้ว และหลวงพ่อสุนยังเคยได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์สายฆราวาสอีกหลายคน ที่ธุดงค์ผ่านไปจนสุดท้ายก็ได้พบเจอกันอีกครั้งกับพระอาจารย์ล้อม หลังจาก15 พรรษาผ่านไป ในผืนป่าทางภาคอีสานในสมัยก่อน ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นผืนป่าอยู่มากมาย และเป็นที่ที่พระป่าสายปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แถบนั้นกันมาก พระอาจารย์ล้อมท่านเป็นพระที่ไม่ค่อยจะพูดจา ซึ่งผิดกับหลวงพ่อสุนที่มีอะไรก็จะพูดจะบอกจนหมดสิ้น ไม่มีอะไรต้องปิดบัง แม้แต่เรื่องการฝึกจิตภาวนาของตนเอง ที่ได้มาซึ่งอภิญญาอภินิหารที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรที่พระป่าสายปฏิบัติทั่วๆไป ไม่ค่อยแสดงให้ใครได้เห็น แม้จะเป็นพระด้วยกันก็ตาม เพราะนั่นมันเป็นผลพวงที่ได้จากสมาธิ ซึ่งเป็นกิเลสไม่ใช่ทางหลุดพ้นตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แต่พระทุกรูปที่ได้เสวนาธรรมกับหลวงพ่อสุนก็ไม่มีท่านใดขัดหรือแสดงสิ่งที่ตนปฏิบัติได้เช่นเดียวกันให้ดู ซึ่งในหมู่พระป่าจะยังรู้กันได้ด้วยญาณบารมีที่สูงกว่านั้นอยู่แล้ว แต่สำหรับหลวงพ่อสุนกลับหลงติดอยู่แค่รูปญาณอภิญญาที่ใช้ร่วมกับคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาเท่านั้นจิตก็เลยไม่พัฒนาไปไหนมากนัก ด้วยเหตุนั้นหลวงพ่อสุนท่านก็คิดว่าคงจะไม่มีใครปฏิบัติได้ถึงขั้นที่ท่านปฏิบัติได้ ก็เลยชอบจะคอยพร่ำสอนแนะนำพระรูปอื่นๆ ที่พบเจอแลกเปลี่ยนธรรมะกันเป็นประจำ ไม่เว้นแม้แต่พระอาจารย์ล้อมที่เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน ครั้งที่ไปพบเจอกันโดยบังเอิญกลางป่า หลังจากที่ได้สนทนาธรรมทักทายกันอยู่พอสมควรแล้ว หลวงพ่อสุนก็ไม่ลืมถามเรื่องอภิญญากับพระอาจารย์ล้อมด้วยแต่พระอาจารย์ล้อมท่านก็ตอบเพียงแค่ไม่ได้อะไรติดมาเลยจากการฝึกบำเพ็ญเพียรปฏิบัติภาวนามาอย่างเคร่งครัดได้แค่จิตที่สงบและมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเมื่อได้รับฟังคำตอบจากพระอาจารย์ล้อมก็ยิ่งเหมือนจะทำให้หลวงพ่อสุนตะขิดตะขวางใจเหมือนกับพระอาจารย์ล้อมจะแกล้งต่อว่าตนเองว่าปัญญาไม่เกิดก็เลยคิดว่าพระอาจารย์ล้อมก็คงจะได้อภิญญาเช่นเดียวกันกับตนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากน้อยแค่ไหนส่วนตนเองนั้นนอกจากอภิญญาที่ได้มาแล้วจากการบำเพ็ญเพียรก็ยังมีวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาด้วยเช่นเดียวกันจึงเกิดความคิดที่อยากจะลองดีกับพระอาจารย์ล้อมที่เป็นศิษย์ร่วมสำนักพระอาจารย์เดียวกันดูสักตั้งว่าการฝึกบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่านไปถึงไหนแล้วบ้างหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานรวม15 พรรษาพระอาจารย์ล้อมท่านรับรู้ได้ด้วยญาณขั้นสูงว่าหลวงพ่อสุนคิดอะไรอยู่ บ่ายแก่ๆของวันนั้นพระทั้งสองรูปก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางไปหาที่ปักกฎของตนเอง ไกลกันออกไปหลายกิโลเมตรกลางป่าคนละด้านตกค่ำฟ้ามืดไปไม่ทันเท่าไหร่หลวงพ่อสุนก็ลองวิชาอาคมที่ตนเองนั้นร่ำเรียนมากับพระอาจารย์ล้อมก่อนเลย ด้วยการปลุกผีป่าและส่งไปรบกวนว่าจิตของพระอาจารย์ล้อมจะนิ่งมากแค่ไหนแต่ทว่าผีป่าที่ปลุกขึ้นมาด้วยวิชาอาคมกลับไม่ยอมไปไหนดันลอยไปลอยมาแลบลิ้นปิ่นตาอยู่รอบๆหลวงพ่อสุนนั่นเอง ไล่ให้ไปหาพระอาจารย์ล้อมยังไงก็ไม่ไป จนเกิดความโมโห หลวงพ่อสุนก็เลยตวาดไล่ออกไปเสียงดังจนผีป่าเกิดอาการหวาดกลัวตกใจ พุ่งพรวดพราดเข้าใส่ร่างของหลวงพ่อสุนซะเองจนถึงกับหงายหลังพึงก่อนที่ผีป่านั่นจะหลุดจากอาคมและหนีไปได้ทำให้หลวงพ่อสุนเกิดอาการโมโหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งหลักได้ก็เลยลองใช้อภิญญาร่วมกับอาคมที่ร่ำเรียนมาปั้นเทียนขี้ผึ้งขึ้นมาให้เป็นควายธนูและปลุกให้มีชีพเหมือนดังมีชีวิตก่อนที่จะขว้างออกไปหาพระอาจารย์ล้อมตามที่ตั้งใจเพราะคิดว่าพระอาจารย์ล้อมคงจะมีวิชาดีเป็นแน่ผีป่าถึงได้ย้อนกลับพุ่งเข้ามาหาตนเองได้แบบนั้น ทั้งที่ยังไม่ทันไปถึงตัวพระอาจารย์ล้อมเสียด้วยซ้ำจู่ๆควายธนูที่ขว้างสลายออกไปเป็นควันดำๆพุ่งออกไปด้านหน้ากับพุ่งย้อนกลับมาหาหลวงพ่อสุนอีกจนกระทั่งกฎและอัฐบริขารกระเด็นกระจัดกระจายออกไปคนละทิศละทางโชคดีที่หลวงพ่อสุนหลบออกไปซะก่อนและเหมือนจะแก้ลำไม่ทันเพราะควายธนูเตรียมจะพุ่งกลับเข้าใส่อีกครั้งก็เลยแสดงอภิญญาแปลงกายร่างของตนเองไปเป็นเสือลายพาดก่อนพุ่งกระโจนหลบการไล่ขวิดของควายธนูที่สร้างขึ้นมากับมือแทนที่มันจะพุ่งไปหาพระอาจารย์ล้อมตามที่สั่งกับวิ่งไล่ขวิดตนเองแบบเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายจึงต้องสู้เพื่อจะคลายอาคมออกจากมันให้ได้แต่โดยความว่องไวและดุร้ายของการที่มันเกิดจากวิชาอาคมสุดท้ายหลวงพ่อสุนจำเป็นต้องฆ่าเพื่อที่จะหยุดวิชาอาคมที่กำกับมันได้ด้วยการพุ่งเข้าไปขย่ำที่ลำคอกัดกระชากเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาควายธนูที่เกิดจากวิชาอาคมกลับเหมือนมีเลือดมีเนื้อขึ้นมาและเหมือนว่าจะมีชีวิตจริงๆ บาดแผลฉกรรจ์ที่เกิดจากคมเขี้ยวด้วยฤทธิ์จากการแปลงกายเป็นเสือของหลวงพ่อสุนกับเลือดสดๆที่แดงฉานไปทั่วมันกลับทำให้หลวงพ่อสุนตกใจเสียเองจนละคมเขี้ยวออกจากควายธนูนั่นออกไปเพราะตนเองนั้นเป็นพระไม่คิดจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆเพราะเพียงแค่อยากจะลองอาคมและอภิญญาของตนเองเท่านั้นยังไงตนก็ยังเป็นพระไม่ได้คิดหมายชีวิตใครถึงตายแต่เวลานั้นหลวงพ่อสุนเองกลับมีความรู้สึกว่าเลือดและเนื้อสดๆของควายธนูกลับมีรสชาติหวานหอมน่าลิ้มลองแบบไม่รู้ตัวเกิดความอยากกินขึ้นมาและยิ่งมีความรู้สึกเหมือนว่าตนนั้นได้กลายเป็นเสือเข้าแล้วจริงๆ ยิ่งถ้าได้กินเนื้อสดๆเข้าไปคงได้กลายเป็นเสือสมิงเป็นเสียแน่แต่ช่วงเวลานั้นก็ไม่อาจจะยับยั้งชั่งใจของตนเองได้กระโจนพุ่งเข้าไปขย่ำควายธนูที่ยืนท้าทายด้วยความกระหายกัดฉีกเนื้อหนังควายธนูกินเข้าไปแบบไม่ทันยั้งคิดราวกับว่าอดอยากมาเนิ่นนานลืมเรื่องจะลองอภิญญากับพระอาจารย์ล้อมไปเสียสนิท จู่ๆร่างควายธนูที่เกิดจากอาคมก็สลายหายไปเสียเฉยๆต่อหน้าต่อตาแต่สายตากลับเหลือบไปเห็นพระอาจารย์ล้อมนั่งอยู่ในกฎ จุดเดียวกันกับที่หลวงพ่อสุนท่านปักกฎอยู่ ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ขณะที่ยังมีความอยากและกระหายเลือดเนื้อทำให้พุ่งเข้าใส่ไม้จะขย่ำพระอาจารย์ล้อมที่อยู่ในกฎ แต่ว่าร่างพระอาจารย์ล้อมกลับหายไปอีกกลายเป็นร่างของหลวงพ่อสุนเสียเองเท่านั้นแหละก็ทำให้หลวงพ่อสุนได้สติกลับคืนมาอีกครั้งเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นจนสะดุ้งหงายหลังผึ่งลงไปก่อนจะรีบลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองจนทั่วก็ยังเห็นว่าตนเองนั้นยังเป็นร่างของคนอยู่และยังอยู่ในกฎเช่นเดิมหันกลับไปทางด้านหลังก็เห็นพระอาจารย์ล้อมท่านนั่งนิ่งอยู่ในกฎที่ปักกฎอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองรู้สึกแปลกใจโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยซ้ำทั้งที่ก็เห็นพระอาจารย์ล้อมนั้นแยกทางกันไปคนละทางแล้วเมื่อช่วงบ่ายแต่ทำไมถึงยังคงกลับมาอยู่ที่เดียวกันได้ไม่กล้าถามออกไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำได้แค่เพียงสงบนิ่งหลับตาเข้าสมาธิทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จนพอจะเข้าใจว่าอภิญญาและวิชาอาคมที่ตนนั้นมีเทียบไม่ได้เลยกับจิตที่ว่างเปล่าลุ่มลึกที่มีอภินิหารขั้นสูงได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ ก็ไม่มีอะไรจะสามารถมาแผ่วพานได้แม้แต่น้อยคงจะเหมือนกับพระอาจารย์ล้อมนั่นเองและเข้าใจว่าพระอาจารย์ล้อมก็คงจะบำเพ็ญเพียรภาวนาจนเลยคำว่าอภิญญาไปไกลมากแล้วถึงขั้นที่ท่านบอกว่าทำให้จิตสงบและเกิดเป็นปัญญามากขึ้นในขณะที่ตนเองยังหลงติดอยู่แต่ในที่เดิมไม่ไปไหน พระอาจารย์ล้อมท่านไม่ได้แสดงอะไรให้ดูแม้แต่น้อย แต่กลับทำให้หลวงพ่อสุนคิดได้ด้วยตัวเอง เพราะเกรงว่าอาจจะเป็นการสอนสั่ง เนื่องจากว่าเป็นศิษย์พระอาจารย์และรุ่นเดียวกัน ยามวิกาลของค่ำคืนนั้น นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาไปจนถึงฟ้าสาง ก่อนที่จะเก็บอัฐบริขารและแยกย้ายกันออกไปบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไป หลวงพ่อสุนจึงได้หันไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างไม่ลดละ แม้จะตามหลังพระรูปอื่นๆไปมากก็ตาม แต่ก็ยังไม่สายที่จะละทิ้งสิ่งที่ตนนั้นหลงทางมาเนิ่นนาน หากไม่ใช่พระอาจารย์ล้อมที่เห็นว่าเป็นศิษย์ร่วมพระอาจารย์เดียวกัน ตนเองก็อาจจะกลายเป็นเสือสมิงไป จริงๆเสียเป็นแน่แล้ว ในสมัยโบราณหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญ อย่างกับหมู่บ้านที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ตามป่าเขา หากเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเดือดร้อนอะไรก็ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองนั้นยากลำบากมาก จะหวังเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ ก็คงจะยาก ในหมู่บ้านนั้นๆก็มักจะมีหมู่บ้านที่มีความเก่งกล้าสามารถหลายอย่าง หรือไม่ก็อาจจะมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีความรู้ต่างๆในการเอาชีวิตรอดที่คอยช่วยเหลือและถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวผู้นำหมู่บ้านสามารถที่จะตายหรือว่าสละชีวิตเพื่อลูกบ้านของตนเองได้โดยที่ไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆแทบทั้งสิ้น ซึ่งผิดกับสมัยนี้ที่ต้องมีผลประโยชน์เข้าไปเป็นส่วนร่วมด้วย และมีอำนาจบารมีจึงจะสามารถขึ้นเป็นผู้นำหมู่บ้านได้ และผู้ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านในสมัยก่อน มักจะมีความเก่งกล้าเรื่องอาวุธ และวิชาอาคม หรือแม้แต่ลูกบ้านก็มีวิชาความรู้พวกนี้ติดตัวกันแทบทุกคน เพื่อเอาตัวรอด ซึ่งหมู่บ้านที่อยู่ตามป่าเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเรียกหัวหน้าหมู่บ้านว่าหมอผีประจำหมู่บ้านนั่นเอง และหมอผีที่มีความเก่งกล้ายังหนุ่มแน่นอยู่ก็มีอยู่หลายหมู่บ้านเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็จะผ่านการเป็นทหารรับใช้ชาติมาแทบทั้งสิ้น ก็เลยมีความรู้เรื่องอาวุธที่ทันสมัย แถมมีวิชาอาคมติดตัวที่สืบทอดมาจากผู้เป็นพ่อของตนเอง หรือบรรพบุรุษของตนเองมาด้วย ไม่แพ้ผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเป็นผู้นำเช่นเดียวกัน ซึ่งหัวหน้าหนุ่มพวกนั้นส่วนใหญ่ก็จะสืบทอดมาจากผู้เฒ่าซึ่งเป็นหัวหน้านั่นเอง ตาโทนซึ่งเป็นหนุ่มวัยใกล้40หัวหน้าหมู่บ้านประจำหมู่บ้านดงขมิ้นก็เคยเข้าไปเป็นทหารในตัวเมืองผ่านการออกรบมาแล้วในช่วงสมัยสงครามอินโดจีนครั้นเมื่อจบประจำการออกมาก็กลับมาอยู่ที่หมู่บ้านจนพ่อของตนเองซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านได้ตายลงไปจึงได้รับการสืบทอดเป็นหัวหน้าหมู่บ้านต่อซึ่งตัวของพ่อซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนเก่านั้นเก่งกล้าเรื่องวิชาอาคมและอาวุธเป็นอย่างมากหลังจากสืบทอดการเป็นหัวหน้ามาจากพ่อได้ไม่ถึง2 ปีเท่านั้นซึ่งช่วงเวลานั้นอายุเพิ่งจะ20 กว่าเท่านั้นเองแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ให้การยอมรับเพราะนอกจากจะมีความเก่งกล้าก็ยังเป็นคนที่มีน้ำใจคอยช่วยเหลือลูกบ้านอยู่ตลอดไม่เคยว่างเว้นไม่ผิดกับผู้ที่เป็นพ่อไม่ว่าใครจะเดือดร้อนอะไร ไม่เว้นแม้แต่ต้องกลายเป็นหมอจำเป็นเพราะก็มีความรู้เรื่องยาสมุนไพรต่างๆด้วยเช่นเดียวกันหลายครั้งหลายหนที่มีสัตว์ป่าดุร้ายเข้ามาเพ่นพ่านในเขตของหมู่บ้านก็ถูกตาโทนซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านขับไล่หรือไม่ก็ฆ่าตายไปจนหมดยังไม่รวมขโมยขโจรที่หลงเข้าไปปล้นจี้ชาวบ้านอีกหลายครั้งหลายหนก็ถูกไล่ตะเพิดหนีตายไปทุกครั้งตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้นำหมู่บ้านมาร่วม10 กว่าปีไม่มีชาวบ้านคนไหนรู้ว่าตาโทนทำยังไงถึงได้ตามไปจัดการคนร้ายพวกนั้นได้ด้วยตัวคนเดียวแถมยังตามเข้าป่าไปเอาทรัพย์สินที่โจรพวกนั้นปล้นจี้ไปจากชาวบ้านกลับมาคืนให้ชาวบ้านได้ทุกครั้งแม้ว่าโจรพวกนั้นจะมีอยู่หลายคนแถมมีอาวุธที่ทันสมัยก็ตามไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าตาโทนใช้อาวุธอะไรถึงสามารถสู้มันได้เพียงตัวคนเดียวและก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าถามเรื่องนั้นเรื่องที่มีผู้ร้ายเข้าไปปล้นจี้ชาวบ้านมีให้เห็นอยู่เป็นประจำเพราะว่าชาวบ้านอยู่ห่างไกลความเจริญมากแม้พวกเก่าจะเข็ดขยาดไปพวกใหม่ก็ยังมากันอีกโชคดีที่ผ่านๆมาไม่มีการตายของชาวบ้านเกิดขึ้นเพราะชาวบ้านทุกคนล้วนแต่ทำตามคำแนะนำของตาโทนซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านทุกครั้งห้ามมีการขัดขืนเด็ดขาดไม่เช่นนั้นโจรพวกนั้นมันอาจเอาถึงตายทรัพย์สินที่มันขนเอาไปเดี๋ยวตาโทนจะเป็นคนตามกลับไปเอาคืนมาให้จนได้ทุกคนรักษาชีวิตตนเองเอาไว้เป็นดีที่สุดชาวบ้านทุกคนต่างก็ทำตามคำแนะนำของตาโทนซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยไม่มีใครเคยได้ขัดขืนโจรผู้ร้ายที่เข้ามาปล้นจี้ชาวบ้านอีกเลยจนเมื่อครั้งหลังสุดมีโจรเข้ามาปล้นวัวควายของชาวบ้านรวมทั้งทรัพย์สินความโหดร้ายของมันก็คือฆ่าเจ้าทรัพย์ตายหมดทั้งบ้านทั้งที่ชาวบ้านไม่มีการขัดขืนใดๆพ่อแม่ลูกและเด็กเล็กอีก2 รายรวมทั้งคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในหมู่บ้านตายไปอีก2 ศพไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือใดๆให้ได้ยินถึงชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเพราะว่าโจรก๊กนี้มันไม่ได้ใช้อาวุธปืนแต่กลับใช้มีดพกปักเข้าไปที่หน้าอกของเหยื่อทุกรายกว่าตาโทนจะได้รู้เรื่องราวก็ปาเข้าไปช่วงสายๆเข้าไปแล้วด้วยความโหดเหี้ยมของโจรก๊กนี้ตาโทนจึงสั่งชาวบ้านว่าห้ามไปไหนมาไหนเด็ดขาดเพราะเกรงว่ามันจะย่ามใจและย้อนกลับมาปล้นจี้ชาวบ้านรวมทั้งฆ่าชาวบ้านอีกก่อนที่จะสาวเท้าเดินเข้าป่าลึกตามโจรพวกนั้นไปเพียงตัวคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครติดตามไปด้วยแม้แต่อาวุธก็ไม่มีติดมือไปครั้งนี้คิดในใจว่าจะปล่อยโจรพวกนั้นให้กลับตัวกลับใจไปคงจะไม่มีเพราะความโหดเหี้ยมของมันปล่อยไปก็จะไปทำกับใครที่อื่นอีกเดินลึกเข้าป่าไกลออกไปเกือบ10 กิโลเลาะลำคลองไปเรื่อยๆตามแนวชายเขาก็พบกับก๊กโจรที่มันตั้งแคมป์ที่พักกันอยู่ริมลำน้ำนั่นเองส่วนใหญ่ก็พากันหลับไหลอยู่ตามใต้ต้นไม้และในเต็นท์ที่พักมีซากวัวของชาวบ้านที่มันฆ่าตายเป็นอาหารไปตัวหนึ่ง ยิ่งทำให้ตาโทนรู้สึกโมโหจัดหลับตายกมือขึ้นบริกรรมคาถาอาคมที่ตนนั้นร่ำเรียนมาจากผู้เป็นพ่อไม่นานนักเพียงแค่ชั่วอึดใจเท่านั้นก็ลืมตาสาวเท้าเดินตรงดิ่งไปหากกโจรพวกนั้นที่พากันหลับไหลอยู่ก็มีบางคนที่พากันหลับหลับตื่นตื่นเพื่อระวังภัยไปด้วยเมื่อหันมาเห็นตาโทนเดินดิ่งเข้าไปก็พากันร้องลั่นบอกเตือนภัยอันตรายกันวุ่นวายตามมาด้วยเสียงปืนที่ดังโป้งป้างลั่นไปหมดทั่วทั้งผืนป่าในบริเวณนั้นกระสุนทุกนัดพุ่งตรงมาที่ร่างของตาโทนซึ่งช่วงเวลานั้นร่างตาโทนที่พวกมันเห็นไม่ได้เป็นร่างของคนหากแต่ว่าเป็นร่างของเสือสมิงลายพาดกรที่เกิดขึ้นจากวิชาอาคมแถมท่าทางยังแสดงอาการดุร้ายไม่ต่างไปจากสัตว์บวกกับความโมโหร่างเสือสมิงตาโทนก็พุ่งเข้าไปขย่ำเหยื่อที่อยู่ใกล้ที่สุดกัดฉีกเนื้อหนังขาดกระจุยกระจายเลือดสดๆแดงฉานไปทั่วบริเวณ ลายแล้วลายเล่าจนสุดท้ายก็แทบจะไม่เหลือ กระสุนปืนไม่ได้ระคายผิวของเสือสมิงตะโทนแม้แต่น้อยพวกที่พากันตกใจร้องลั่นวิ่งหนีไปก็มีเพราะกระสุนปืนที่ยิงออกไปไม่สามารถทำอะไรตะโทนได้รู้ตัวว่าหากอยู่ต่อไปก็คงต้องกลายเป็นเหยื่อคมเขี้ยวของตะโทนเป็นแน่คนที่วิ่งหนีไปก็ปล่อยให้วิ่งหนีไปได้เพราะเห็นว่าคงจะเป็นลูกสมุนธรรมดาที่ไม่น่าจะโหดเหี้ยมอะไรแถมบางคนยังทิ้งอาวุธปืนวิ่งหนีกันสุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอดบางคนก็มีท่าทางเหมือนกับว่าคอยติดตามรับใช้โจรพวกนี้เสียมากกว่าหรือไม่ก็อาจจะถูกบังคับไม่มีทางที่จะหนีไปได้แต่กับโจรที่มันก็คือโจรมันสู้แบบไม่ถอยเช่นเดียวกันแม้จะเห็นว่าอาวุธปืนไม่สามารถจะทำอะไรเสือลายผาดกรนั่นได้ก็ทิ้งปืนและคว้ามีดพุ่งเข้าใส่โดยที่ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวอะไรเช่นเดียวกันคาดว่าวิชาอาคมของโจรพวกนั้นก็คงจะมีติดตัวบ้างไม่มากก็น้อยมีดของพวกมันก็คงจะเป็นมีดอาคมซึ่งไม่ว่าจะเป็นนักเลงหัวไม้หรือว่าโจรในสมัยนั้นชอบพกพากันเป็นอย่างมากมองเห็นไอ้โจรพวกนั้น 4-5 คนมันยืนพร่ำบ่นคาถาอาคมไปด้วยก่อนที่จะเป่าพรวดพรวดลงไปในมีดที่มันถืออยู่บางคนที่ยังถือปืนก็ยังยิงไม่หยุดก่อนที่พวกมันจะพุ่งเข้าใส่เสือลายพาดกรโดยที่ไม่คิดจะเกรงกลัวแม้แต่น้อยเมื่อถูกคมเขี้ยวของเสือกัดกระชากเหวี่ยงไปมาเนื้อหนังของพวกมันก็เหนียวไม่แพ้กันคมเขี้ยวไม่สามารถจะฉีกเลือดเนื้อของมันได้แต่ทั้งมีดทั้งปืนของมันที่แม้จะลงอาคมแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรเสือลายพาดกรได้เช่นเดียวกันเมื่อเห็นว่าอาวุธไม่สามารถจะทำอะไรเสือสมิงลายพาดกรได้มันก็คว้าท่อนไม้ท่อนกระบองที่คว้าติดมือมาได้พุ่งเข้าใส่ทุบตีร่างเสือสมิงแต่ด้วยพละกำลังของมันแม้ว่าจะหนังเหนียวแต่ก็ไม่สามารถจะสู้พละกำลังของเสือสมิงได้ไอ้พวกโจรพวกนั้น 4-5 คนก็ถูกกัดกระชากเหวี่ยงกระเด็นไปมาคนละทิศละทางพุ่งเข้าใส่คนนั้นละออกจากคนนี้กัดเหวี่ยงกระชากไปมาไม่หยุดสุดท้ายก็เห็นท่าทางของโจรพวกนั้นอ้าปาก หายใจฝืดฟาดฝืดฟาดด้วยความเหนื่อยล้าแต่ก็ยอมรับจิตใจของพวกมันที่แม้ว่าจะสู้ไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมหนีเอาตัวรอดแม้เสือสมิงตะโทนไม่สามารถจะฉีกเนื้อหนังของมันออกมาเป็นชิ้นๆได้แต่ก็ทำให้พวกมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและบอบช้ำเป็นอย่างมากตามลำตัวไม่เว้นแม้แต่ลำคอเขียวช้ำเป็นจ้ำๆจากคมเขี้ยวบางคนถึงกับสำลักเลือดออกมาบางรายก็กระดูกกระเดี่ยวแขนขาหักไปบ้างก็มีด้วยความที่หนังเหนียวมันไม่สามารถที่จะทำให้ร่างกายภายในแข็งแกร่งไปด้วยได้ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงโจรพวกนั้น 4-5 คนก็นอนกันหมดสภาพกระจัดกระจายออกไปทั่วสุดท้ายก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุด รวมโจรทั้งก๊กของพวกมันที่ตายรวม10 กว่าคนเข้าไปแล้วที่หนีไปได้ 5-6 คนคงจะไม่สามารถไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้อีกพอดูท่าทางแล้วคงจะไม่ใช่โจรก๊กเดียวกับพวกนี้น่าจะโดนบังคับข่มขืนใจมาเสียมากกว่าก่อนที่ร่างของตะโทนจะกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งและหอบเอาทรัพย์สินของชาวบ้านใส่เกวียนเทียมวัวเทียมควายที่เหลือกลับเข้าหมู่บ้านในสภาพที่ตามร่างกายแกไม่มีอาการบาดเจ็บแม้แต่น้อยก็ทำให้ชาวบ้านแปลกใจเหมือนทุกๆครั้งแต่ก็ไม่ได้ถามไถ่ว่าแกไปทำยังไงเมื่อเข้าไปถึงหมู่บ้านก็จอดเกวียนและเดินกลับเรือนของตนเองในทันทีปล่อยให้ชาวบ้านยืนงงกันอยู่แบบนั้นเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานั่นเองเรื่องของตาโทนมีเพียงโจรไม่กี่คนเท่านั้นที่รอดตายไปนำไปเล่าสืบต่อๆกันให้ลูกหลานของตนเองได้ฟังว่าไปพบเจอมากับตาของตัวเองว่าจู่ๆคนก็กลายร่างเป็นเสือสมิงไปต่อหน้าต่อตา